คุณเข้าใจไหม คือคุณเป็นเจ้าของรถ คือน้ำมันนี่เจ้าของรถต้องใส่ ผมผู้โดยสารใส่มันไม่ได้ตามกฎ เจ้าของรถต้องใส่น้ำมันเอง
ผมตาย ผมตาย รถก็ซื้อเอง ทีนี้ผ่อนก็ผ่อนเอง ถึงขับก็ขับเอง ยังใส่มันให้เพื่อนลาว ไม่ใช่อื่นนะ อาชีพขับรถเครื่องนี้เลยแล้ว ลำบากแล้ว ลำบากแล้ว บ้ากัน เป็นนักร้องว่ากู เป็นนักร้องกับโซเดชอิสระไม่ได้ เดชอาร์สยาม
หลงรักผัวเก่าคนที่ออกเครา เอาเพลงอะไร
มาแล้ว
ทีนี้ตกลงว่าน้ำมันมึงใส่เอง
มึงอะไรใส่
ก็ได้ แต่ว่าอย่าให้แพง
ไม่แพงครับ ค่าน้ำมันผมคิดตามระยะทาง ค่าน้ำมันเหมาไปก็ได้ คือว่าผมคิดกิโลละ 100
เหมาเครื่องบินว่ากูว่า จากสนามบินหาดใหญ่ไปกรุงเทพฯ ไม่เกิน 3,500 เหมารถไอ้เปรตนี้ไปคลองแห หมดเป็นหมื่นกู จริง ไปเครื่องบินวะ
คิดให้ดีนะครับ คุณคิดว่าขี่เครื่องบินแล้วปลอดภัย คุณแลข่าวโทรทัศน์บ้างไหม เห็นไหมวันก่อนอินโดนีเซียตกแล้ว มาเลเซียแอร์ไลน์ คนตายตั้ง 200 กว่าศพ
ก็นานๆ มันตก ไม่ใช่ตกทุกวัน
ก็ตกทีหนึ่ง 200 กว่าศพมัน
เครื่องคว่ำทุกวันไม่แรงวะ
รถเครื่องคว่ำก็ไม่หนตาย 200 กว่าศพที ไม่เคยมีประวัติว่ารถเครื่องเคยคว่ำตาย 200 กว่าศพ ถ้ารถเครื่องเคยคว่ำทีหนึ่งตาย 200 กว่าศพ มาเอาแต่ผม ผมให้ศพละล้าน คุณเห็นไหม เราขี่เรือบินไม่ปลอดภัย มาเลเซียแอร์ไลน์ คนตายตั้ง 200 กว่าศพ เราต้องแสดงความเสียใจ 8 เดือน 9 เดือนแล้วยังรื้อหาซากเครื่องบินไม่พบ ผมเดี๋ยวคนจบแล้วในเป้าหนังสือนักเรียนโลกก็มาใหม่
แล้วไปโยพรือในเป้าหนังสือนักเรียนโลกมึงล่ะ
ไม่รู้ เห็นนักข่าวมันสันนิษฐานว่าน่าจะตกมหาสมุทร
พูน กูเดินพลางนะ กูขี้คร้านรื้อสมุทรกู
นะมาครับ ผมแต่ว่าทุกจุดแล้วในมหาสมุทรไม่พบ มีแต่ยางลบกับดินสอ หันวันก่อนพบไม้บรรทัดหักอันหนึ่ง พาไปให้ ผอ. แล แกว่าไม่ใช่ปีกเครื่องบิน
ที่ไหนมึงล่ะ
ในโรงเรียนวัดนาควนลัง ลูกผมเรียนอยู่อันเป็นนั่น นั่นลูกศิษย์ก็เรียนอยู่นั่น หนังน้องบอล ลูกทุ่งวัฒนธรรม เด็ก 4 ปีเลย ได้รางวัลพระราชทานนั่น
อ๋อ เรียนดี โรงเรียนนาควนลัง
อ๋อ โรงเรียนวัดนาควนลังนี่สุดยอด ไม่ต้องส่งไปเรียนที่โรงเรียนอื่นไหม สอนดี โรงเรียนวัดนาควนลัง ตอนนี้เป็นโรงเรียนในขวัญ
โรงเรียนในขวัญคือพัฒนา
ครูหลับทั้งวัน
เห็นว่าไหนควัน
นั่นในควันคำ หลังที่8แล้วอ้าวทำไมนักเรียนไม่เข้าแถวเด็กล้มไปแล้ว ยังครูตั้งเคร่งแล้ว ในเปารือแล่แต่กว่าฟ้าไม่ใช่ตำราสอน
ให้ร้อย ปุ๋ยไว้ซัด พอแล้ว
ตกลงไปไหมกับ
ไป รถมึงอะไร
แต่ว่าถ้าตื่นไปรถผมต้องมัดจำล่วงหน้า3 วัน ถ้าไม่มัดจำผมไม่ไป
ผมไล่เรื่องไว้รถกันนี่วะ มัดจำก็ได้ไม่เจ็บปลือเลย
ได้มัดจำได้แล้วพี่ลงไปวันไหนครับ
ไปวันนี้
เอาวันนี้ไม่ได้ต้องไปต่อรือ มันไม่ครบ3 วันตามสัญญามัดจำ
เจ้าของรถครับ ลงมาจัดกับกูว่านี่ครับ ลงมาจากครับ ตัวเดียวถ้ากูเปแล้วรถคันนี้กูพ่อนะเองเลยครับ ลงมาจัดกับกูลงมา
ก็โทษกับผมไม่สามารถลงไปจัดกับพี่ลงได้ครับ
ใช่แต่ลงมาจัดไม่ได้อะ
พอดีก็ตำรวจไปติดกับรถไว้แล้วครับ ผมไม่สามารถลงไปได้ ขนาดเจ็บปุ่งเหี่ยวอย่างเหี่ยวใส่รูต่อรถ
ถ้าก็ปอมมดแต่เด็ด ได้เหลืองกูแหละ
ตกลงไปไม่ไป
ไป แต่ถ้าไม่มัดจำไม่ได้กับผมผู้ใหญ่แดงนี่
ปักผัวไม่เกี่ยวผู้ใหญ่แดงผู้ใหญ่ได้ไม่ว่าเปล่าไปไม่เกี่ยวกันไม่มัดจำผมไม่ไป
น้ำเกี่ยวร้อย
ไม่เอากันไม่มัดจำผมไม่เชื่อใครคนเดียวโยลอกกันเพน อันวันก่อนติงแล้วรับคนที่บ้านโพล
นี่
ครับไอ้บ่าวอันว่าไปตรงมันโลตัสที่เอาตอนไหนผมว่าผมไปโลตัสผมก็200ขาดทุนตั้ง 3,900
โอย
มันไปโลตัสภูเก็ตมั้ง มาถึงโลตัสอันใหญ่พอเราจอดไม่ลงหยัดมายิงเบลอแทง
เห็นมึงไม่ตีไปปลัดรถ
ตีปลือได้มันจีเอวไปรอนแปลบ
ปืนเหรอ
มันตุ้งก๋วยเตี๋ยว
เนี่ยมึงกลัวไรตุ้งก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ไม่กลัวปลือได้แต่มันตีไม่แอกก็ไม่รู้กับวานผม อันตรายถึงรังเคยรู้ไหมอ่ะ
โอ้โลก
ก๋วยเตี๋ยวเจอมาแต่ร้านบุญมาเปล่าดัน ก๋วยเตี๋ยวท้าพิสูจน์ ตีนไก่แต่งร่างผมอยู่เลี่ยมเลี่ยมเราอีกัดขึ้นเลย
แปลกๆกันในบ้านนี่กูแหละ
ตกลงไปไม่ไป
ไป